สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่วัดพระแก้วนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งแน่นอนครับวันนี้เป็นวันแรกของปี ผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน ซึ่งต้องบอกกันนะครับว่ามีคนเข้ามาเยี่ยมชมภายในวัดพระแก้วนี่เยอะมากจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติ รวมไปถึงเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาก็มีมาที่นี่มากที่สุดเลยครับในบริเวณนี้ส่วนจะมีบรรยากาศเป็นยังไง จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่มากน้อยขนาดไหน ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมรัตนโกสินทร์ ด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลองรอบกรุง ส่วนถัดจากบริเวณนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ ซึ่งเลยจากจุดนี้ไปก็จะเป็นศาลฎีกา เป็นศาลหลักเมือง และก็จะเป็นพระบรมมหาราชวัง เป็นวัดพระแก้ว บรรยากาศของนักท่องเที่ยวในจุดนี้ก็เริ่มมีให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถัดจากจุดนี้ไปจะเห็นเลยนะครับว่านักท่องเที่ยวนี่เยอะมากจริงๆ ผมเองก็มาถ่ายคลิปที่บริเวณนี้หลายครั้งนะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมเห็นว่าเยอะมากที่สุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอก ด้านใน รวมไปถึงด้านล่างบริเวณอุโมงค์ใต้ดิน ก็มีนักท่องเที่ยวนี่เยอะเช่นกัน ยังไงเดี๋ยวเรารอชมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณหน้าศาลหลักเมืองแล้วครับ ซึ่งในจุดนี้เองก็เรียกได้ว่าหนาแน่นมากเลยนะ ผมเองก็ไม่สามารถเดินเข้าไปทางด้านในได้ เพราะว่าจุดหมายของผมจะอยู่ภายในวัดพระแก้ว สำหรับเวลาที่ผมเริ่มถ่ายคลิปในบริเวณนี้ก็ประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ สำหรับวันนี้ประตูที่จะเข้าไปภายในวัดพระแก้วก็จะเป็นประตูด้านหน้าจุดนั้นครับ ชื่อว่าประตูสวัสดิโสภา จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกระทรวงกลาโหม ส่วนประตูทางออกของวันนี้นะครับ ก็คือประตูมณีนพรัตน์ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสนามหลวงพอดีเลยครับ ข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์นะครับ วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาทำบุญไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยในวันขึ้นปีใหม่ โดยบรรยากาศที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้ว มีประชาชนเข้าแถวต่อคิว เพื่อเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดอย่างล้นหลาม โดยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานชาวเมียนมา เนื่องจากวันนี้ทางวัดจะเปิดให้ชาวต่างชาติเข้าไปในวัดได้ฟรี โดยวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางวัดได้ให้ประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าได้ประตูเดียวคือประตูสวัสดิโสภา ก็คือประตูด้านหน้าจุดนี้ครับ ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกระทรวงกลาโหม ตอนนี้ผมข้ามมาอยู่ฝั่งเดียวกับวัดพระแก้วนะครับ ยังไงผมเองขอตัวต่อแถวสักครู่นะครับ ในส่วนของศาลหลักเมืองที่ผมเพิ่งเดินผ่านมา บรรยากาศที่ศาลหลักเมืองก็แน่นไปด้วยประชาชนที่มากราบสักการะองค์พระศาลหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นใช้ชีวิต ซึ่งที่ศาลหลักเมืองนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกประชาสัมพันธ์ผ่านเครื่องขยายเสียง ขณะที่การจราจรรอบวัดตั้งแต่ในส่วนของถนนราชดำเนินนอกมาถึงบริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ก็ค่อนข้างที่จะติดขัดเลยครับ ขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเองก็เข้ามาภายในวัดพระแก้วเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ บรรยากาศก็ตามภาพเลยนะ นักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยครับ สำหรับวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่ทั่วไปเรียกกันว่าวัดพระแก้ว เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นวัดในพระบรมมหาราชวังสำหรับพระบรมมหาราชวัง เมื่อแรกสร้างมีเนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไร่ และขยายเนื้อที่ด้านทิศใต้ออกไปทางถนนท้ายวัง เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ ไร่กับ สอง งาน รวมเนื้อที่ทั้งสิ้นนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไร่กับ สอง งาน โดยแบ่งเขตออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนดังนี้ครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ เขตพระราชฐานชั้นนอก ส่วนที่สอง เขตพระราชฐานชั้นกลาง และส่วนที่สาม เขตพระราชฐานชั้นในครับ โดยประตูชั้นนอกรอบกำแพงพระบรมมหาราชวังก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ประตูป้อมปราการก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด ป้อม วันทั่วไปนะครับจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถ้าเป็นคนไทยก็เข้าชมฟรีครับ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็มีค่าเข้าคนละ ห้าร้อย บาท โดยที่นี่เองก็เปิดให้เข้าชมได้ทุกวันเลยครับ ถ้าเป็นคนไทยผมแนะนำว่านำบัตรประชาชนติดตัวมาด้วยนะครับ มาแสดงกับเจ้าหน้าที่ และก็สามารถเข้ามาชมได้เลยครับบริเวณด้านใน ตอนแรกที่ผมอยู่ที่บริเวณด้านนอก อยู่บริเวณศาลหลักเมือง ตอนนั้นแดดก็ไม่ค่อยแรงนะครับ พอเข้ามาที่บริเวณด้านในนี่แดดแรงมากเลยครับ ส่วนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่นี่ก็มาจากเมียนมาเนี่ยนะครับ ผมว่ามาเยอะที่สุดเลยนะ ชาวต่างชาติก็มีบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนรวมไปถึงชาวยุโรปนะ แต่พี่น้องชาวเมียนมาเท่าที่ผมเห็นก็มามากที่สุดเลยครับ ในบริเวณนี้ บางท่านก็แต่งตัวปกติค่อนข้างที่จะเรียบร้อย บางท่านก็แต่งเหมือนชุดประจำชาติมาเลยนะเท่าที่ผมเห็น สำหรับการเดินทางมาที่วัดพระแก้วแห่งนี้ก็มาได้ค่อนข้างสะดวกกันนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับถนนใหญ่ถึงสี่เส้น ไม่ว่าจะเป็นถนนหน้าพระลาน ถนนมหาราช ถนนสนามชัย รวมไปถึงถนนท้ายวัง และการเดินทางมาที่นี่ก็มาได้หลากหลายวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทาง ซึ่งก็นั่งมาลงที่ท้องสนามหลวงก็ได้ หรือจะลงบริเวณรอบๆก็ได้ครับ หรือถ้าใครเดินทางมาด้วยเรือด่วนเจ้าพระยา ก็มาขึ้นที่ท่าช้างแล้วก็เดินขึ้นมาไม่ไกลสักเท่าไหร่ครับสำหรับคนที่อยู่ที่ฝั่งธนบุรีนะครับ มาจากโรงพยาบาลศิริราช ก็ต้องเรือข้ามฟากมาที่ท่าช้างได้เลยครับ ส่วนใครที่เดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินก็มาที่สถานี เอ็ม อาร์ ที สนามชัย แล้วก็เดินมานะครับ ผ่านวัดโพมาก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ผมออกจากประตูมณีนพรัตน์มาแล้วครับ บรรยากาศด้านนอกในจุดนี้ก็แน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวนะ ผมเองก็เลยลงมาหลบร้อนที่บริเวณด้านล่าง ทางด้านล่างก็แน่นเหมือนกันครับ ไม่ต่างจากด้านบนเลยนะ ภายในอุโมงค์ในจุดนี้ก็จะมีภาษาเมียนมาติดเอาไว้ให้เห็นเป็นระยะเลยครับ ผมเองก็รู้สึกไม่แปลกใจนะ เพราะว่ามีชาวเมียนมาเยอะมากเลยครับในจุดนี้ สำหรับท่านใดที่เห็นว่าจุดไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ยังไงเดี๋ยวผมไปจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ ส่วนช่วงท้ายคลิปแบบนี้ผมเองก็ต้องขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ